สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆคะนี่พามาชมข้าวนาปรังนะคะ งามงามค่ะ งามมากแล้วนะคะ ทุกคนพาชมนะคะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็จะกลับ รับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้ พาเพื่อนๆเดินชมไปเรื่อยๆค่ะ ชมความงามนะคะของข้าวค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆของใบข้าวโอ้ยชื่นใจค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่ก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินชมไปค่ะ ข้าวนาปรังนะคะ ข้างหน้านู้นก็ยังไม่ ออกไถไปเรียบร้อยนะคะ รอฝนตกค่ะ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆชมไปก่อนนะคะ ชมข้าว นี่ค่ะ งามมากค่ะ ชมบรรยากาศยามค่ำๆเนาะ สวยๆค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ แดดร่มลมตกแล้วนะคะ วันนี้อากาศไม่หนาวแล้วนะคะ อากาศอุ่นขึ้นเยอะเลยค่ะ ตกดึกหนาวนะคะ ไม่ใช่ว่าจะหยุดหนาวทันทีทันใดนะคะ เอาละค่ะ เพื่อนชมนะคะ ว้าวว้าวบรรยากาศดีๆนะคะ ทุกคนค่ะ เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ ฟังเสียงนกไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยคือบรรยากาศท้องนายามเย็นๆค่ะ ว้าว พาเดินไปเรื่อยๆนะคะ สดชื่นนะคะเพื่อนๆเย็นสบายค่ะ ไม่ร้อนนะคะ แต่ยังไม่มีลมนะคะตอนนี้นะคะ ค่ะ ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ อีกหน่อยก็จะเริ่มเติบโตแล้วค่ะ ก็ไม่แน่นะคะหมดหนาวนี่อาจจะมีฝนตกมาปะปลาย ข้าวก็ยิ่งอย่างงามขึ้นอีกนะคะ ตอนนี้ก็ ยังมีน้ำหล่อเลี้ยงนะคะ ไม่ใช่น้ำฝนหรอกค่ะ น้ำที่ ในบ่อนะ ในคลองนะคะ ในอ่างเก็บน้ำค่ะ ที่สามารถเอามาใช้ได้นะคะ นี่ค่ะสวยๆดูสิคะเพื่อนๆ ชมความงามนะคะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ฟังเสียงเขียดร้องนะคะ ค่ะ เขียดร้องนะคะ เสียงดังแอ๊บๆนะคะ ค่ะ เสียงเขียดจะนาเขียดจะนาก็ร้องแอบๆนะคะ นี่คือเสียงเขียดจะนานะคะ นี่ค่ะ เขาก็ร้องตอนเย็นนี้เนี่ยตอนนี้นะคะ ทำให้มีดนตรีในท้องนาฟังสบายสบายแล้วค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน